มิติใหม่ส้มมารีสุดจัดร้องเพลงอยู่มีแฟนคลับสั่งหมูจุ่มให้กลางเวที งานนี้ไม่ขัดศรัทธาจัดเต็มทั้งร้องทั้งกิน แถมอร่อยด้วย มีตำนานบทใหม่เกิดขึ้นในวงการเพลงอีกแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้นักร้องสาวอารมณ์ดีสายติสปามี่หรืออีฟปานเจริญ สร้างมิติใหม่ด้วยการก่อไฟกินหมูกระทะบนเวทีร้องเพลง หลังจากแฟนคลับหอบอุปกรณ์การกินหมูกระทะ และเนื้อหมูมาให้แทนพวงมาลัย ล่าสุดเกิดกับนักร้องสาวส้มมารี เมื่อแฟนคลับเป็นห่วงกลัวว่าร้องเพลงแล้วเหนื่อยหิวข้าว เลยสั่งหมูจุ่มมาให้ส้มมารีกลางเวทีร้องเพลงเลยทีเดียวทำเอาส้มมารีอึ้งหนักมาก แต่ก็ไม่ขัดศรัทธา ร้องเพลงไปกินหมูจุ่มไป แถมยังบอกอีกว่าสุดจัดเป็นครั้งแรกที่ได้หมูจุ่มจากแฟนคลับ รสชาติอร่อยและแซ่บมาก